สวัสดีครับช่องแบ่งกันเก็บนะครับผมมาครับมาครับแหมตอนนี้ช่วงค่ำๆพอดีกันกำลังจะนึกว่าจะเก็บดีไหมพอดีเหลือมองเหลือไปเห็นเหรียญ2เหรียญนี้ซึ่งเก็บไว้บนหิ้ง ก็เลยเอาลงมาพอเอาลงมาปุ๊บก็เฮ้ย2 ทุ่มกว่ายังพอไหวนะก็เลยเอามาลงดีกว่าเนาะเพราะว่าเก็บไว้เนี่ย บนหิ้งเนี่ยมันทำให้แบบโดนควันธูปอะเนาะนะครับโดนควันธูปแต่จริงๆแล้วเหรียญทั้งคู่นี้ยังสวยอยู่นะครับผมถ้าเรามองโดยผิวเผินนะครับผมเราจะคิดว่าเฮ้ย เหรียญ ไม่สวยหรืออะไรอย่างเงี้ยนะครับผมขออภัยนะครับผมเหรียญไม่สวยหรืออะไรอย่างเงี้ยแต่จริงๆแล้วเหรียญคู่นี้สวยครับนะครับยังสวยอยู่นะครับผม หาไม้ไม่เจอเดี๋ยวก่อนนะครับผม เดี๋ยวผมเอานิ้วชี้แล้วกันเนาะเอานิ้วชี้เอาดีกว่า เหรียญแรกนะครับเหรียญแรกนี้นะครับผมไปไวๆนะครับผมนะครับนี่เก็บเก่าจริงเห็นไหมครับเนี่ยโดนควันธูปนะครับเหรียญแรกนี้นะครับเป็นเหรียญหลวงปู่ทวดนะครับผมนะครับ คลิปนี้ต้องไวๆเพราะมัน 2 ทุ่มครึ่ง 2 ทุ่มครึ่งแล้วนะครับต้องขออภัย จัดไปครับนะครับผมลองดูนะครับใครเอาได้เอานะครับถ้าใครล้างเป็นนะล้างดีๆนะเหรียญคู่นี้ยังสวยอยู่เลยครับขอบอกเลยยังสวยอยู่เลยล่ะนะครับผมแต่ผมไม่มีเวลาไงก็อย่างที่เรียนให้ทราบครับว่าจับมาอยู่บนหิ้งก็เห็นกำลังว่าจะเก็บอ่ะเอามาลงก็เอามาลงนะครับ เหรียญแรกนะครับเป็นเหรียญสุดยอดนิรันตรายครับนะครับก็คือเหรียญหลวงปู่ทวดนะครับผมเหรียญนี้ปัจจุบันนี้หาไม่เจอแล้วนะครับไม่มีใครขายแล้วนะครับเพราะต่างคนต่างเก็บไปเก็งกำไรกันซะส่วนใหญ่นะครับ เช่นเดียวกับเหรียญนี้เหรียญนี้ก็เก็บกันแล้วนะครับ เก็บไปเก็งกำไรกันแล้วนะครับผม อ่ะแต่ผมอยากจะบอกว่าท่านที่เล่นเป็นพุทธคุณนะไม่ต้องคิดเก็งกำไรเลยครับจะกำไรไม่กำไรเนี่ยท่านเชื่อผมไหมว่ากำไรไม่กำไรไม่รู้แต่ขาดทุนนะไม่มี มาดูตรงนี้มา เหรียญรุ่นแรกเป็นเหรียญหลวงปู่ทวดนะครับผมออกที่วัดเชตุพน นะครับออกวัดเชตุพนนะครับเชตุพนถ้าผมจำไม่ผิดก็น่าจะเป็นวัดโพนะครับ ออกในปี 2513 นะครับในปี 2513 หลังหลวงปู่ทิมมรณภาพนะครับผม แล้วก็มาสร้างที่วัดเชตุพนนะครับแต่เหรียญนี้เนี่ย เป็น ปี 13เนี่ยนะครับผมที่เขาเก็บกันก็เพราะสาเหตุเดียวนะครับน่าจะเป็นสาเหตุเดียวก็คือรูปลักษณ์หลวงปู่ทวดนะครับ สาเหตุเดียวนะครับน่าจะเป็นรูปลักษณ์หลวงปู่ทวดมากกว่าเพราะว่า เป็นหลวงปู่ทวดกรุงเทพนะครับผมเช่นเดียวกับวัดม่วงอ่ะนะครับผมแล้วก็เป็นเหรียญแล้วก็ ถ้าจะมีอีกสาเหตุหนึ่งก็เพราะว่า ดูท่านที่ปลุกเสกร่วมปลุกเสกนะครับท่านที่ร่วมปลุกเสกคือใครครับนะครับผมนะครับ หลวงปู่โต๊ะแห่งวัดประดู่ฉิมพลีนะครับแล้วอีกท่านหนึ่งครับโอ้โหขาดไม่ได้แล้วโด่งดังมากตอนนั้นช่วงท้ายๆละนะครับช่วงที่ท่านใกล้มรณภาพแล้วล่ะนะครับท่านเจ้าคุณนอครับนะครับเหรียญนี้นะครับพอบอกว่าสองคณาจารย์นี้ปลุกเสกปุ๊บนะครับร่วมปลุกเสก เท่านั้นแหละครับโดนไล่เก็บเลยนะครับก็คือ พิธีใหญ่อะเขาว่าเป็นพิธีใหญ่ด้วยนะครับ พระที่อยู่ในช่วงยุคปี 2500 ตั้งแต่ปี 2500 ดีกว่านะขึ้นมาเนี่ย แทบจะมาหมดเลยนะครับเดี๋ยวต้องเข้าไปอ่านใครรู้หรือว่าใครไม่รู้เนี่ยลองเข้าไปอ่านในวิกิพีเดียหรือใน Google จะทราบดีว่าขนาดผมยังเก็บมาเก่าเลยเนี่ยผมยังเก็บนอนหิ้งมาเลยนะครับปี 2513 นะครับปลุกเสกโดยหลวงปู่โต๊ะและท่านเจ้าคุณนรรัตน์ราชมานิตแห่งวัดเทพศิรินทร์นะครับมิน่าถึงไล่เก็บหมดอีกประการหนึ่งที่เขาเก็บกันก็เพราะว่า1พุทธคุณ2เนื้อเหรียญเนื้อเนี่ยสร้างเนื้อเดียวมั้งถ้าจำไม่ผิดนะครับสร้างเนื้อเดียวและเป็นเนื้อทองแดงออกผิวนวะ นะครับแล้วก็พิมพ์จะตื้นมากส่วนใหญ่แล้วจะหาเจอสวยๆคมๆมันยากเพราะเป็นพิมพ์ตื้นๆอยู่นะครับผมแต่ว่าผิวเนี่ยจะเป็นผิวทองแดงออกนวะเพราะฉะนั้น โอกาสที่ใครได้ไปนะครับไปเอาไปเช็ดได้นะสภาพยังสวยอยู่เลยครับผมบอกให้เลยว่าเห็นอย่างเงี้ยยังสวยเดี๋ยวผมส่องให้ดูนะครับผมอ่ะ หนึ่งเหรียญผ่านไปนะครับผมมาเหรียญนี้ครับ ไม่มีใครไม่รู้จักครับถ้าใครก็ตามที่เก็บหลวงพ่อเกษมแล้วไม่เก็บหลวงปู่สิมผมว่าพลาดเลยนะครับ สามคณาจารย์ในยุคหลังปี 2500 นะครับผมต้องเรียกว่ายุคหลังปี 2500 นะครับผม หลวงพ่อเกษม หลวงปู่แหวน และหลวงพ่อสิมครับนะครับหรือหลวงปู่สิมแห่งวัดถ้ำผาป่องนะครับเหรียญรุ่นนี้ถ้าตีเป็นรุ่นของท่านหลวงปู่สิมเราก็จะเรียกว่าเป็นรุ่น3นะครับเป็นรุ่น3เรียกว่ารุ่น สันติเจดีนะครับสร้างไว้ปี 2517 นี่คือปี 13 นะครับนี่คือปี 17 นะครับเหรียญนี้ดูดีๆเดี๋ยวผมจะส่องให้ดูนะที่ท่านเห็นอย่างเงี้ยนะครับ จริงๆแล้วยังสวยอยู่ทุกอย่างเลยเพียงแต่ไปโดนควันธูปโดนควันธูปเนี่ยถ้าใครล้างเป็นนะ ค่อยๆไล่หาน้ำยาไล่บางๆบางๆออกมารับรองสวยเลยแหละนะครับเพราะว่าตัวหนังสือต่างๆยังคมกริบไม่มีสึกเลยแปลว่าพระยังสวยอยู่แล้วดูที่ตาตาคมมากนะครับตาคมมากไม่เหมือนกับเหรียญนี้นะเหรียญนี้เป็นพิมพ์ตื้นอยู่แล้วโดยปกติแต่ผิวเหรียญยังสวยอยู่ถ้าล้างดีๆยังสวยอยู่องค์พระก็ยังสวยอยู่นะครับเหรียญนี้ปี 17 ของท่านหลวงปู่สิมวัดถ้ำผาปล่องนะครับผมออกที่วัดสันติธรรมนะครับผมใกล้ๆกันวัด โนนแสงทองนะครับวัดโนนแสงทองวัดป่าโนนแสงทองนะครับ ทางใกล้ๆกันนะใกล้ๆกับทางวัดนะครับผมแล้วก็ตีเป็นเหรียญรุ่น3ที่หลวงปู่สิมท่านออกให้ นะครับผมน่าเก็บมากผมบอกให้เลยเหรียญรุ่นนี้มี2แบบคือเป็นพิมพ์เล็กและพิมพ์ใหญ่ พิมพ์ที่ได้รับความนิยมก็น่าจะเป็นพิมพ์ใหญ่นะครับผมแต่ก็ไม่แน่นะก็อาจจะสูสีกันแหละแต่ว่าไม่อยากพูดเลยว่าพิมพ์ไหนแพงกว่าพิมพ์ไหนถูกกว่าเอาเป็นว่า ถ้าถามผมนะ ไม่ได้ว่าของตัวเองมีนะ พิมพ์ใหญ่ย่อมแพงกว่าครับนะครับโอเคแล้วครับผมพูดแค่นี้เนาะไม่ได้ไปบูลลี่อะไรหรืออะไรนะครับ สบายๆจริงๆแล้วเก็บพิมพ์เล็กพิมพ์ใหญ่เก็บได้หมดอะนะครับฟังราคาครับนะครับฟังราคานะครับผมเพื่อมันจะได้ไม่ดึกมากฟังราคาเลยเบาๆครับเบาๆเลยนะครับ2เหรียญนี้ส่วนใหญ่จะไม่มีเหรียญในราคากลางใครเจอก็เก็บหมดเอาเป็นว่าหลักพันต้นๆนี่ เป็นยืนพื้นน่ะแน่ๆหลักพันต้นๆยืนพื้นแน่ขนาดผมนี่เก็บไว้บนที่หนีเฉยเลยไม่ยอมปล่อย <laughs> ไม่ยอมเอามานี่พอดีว่าวันนี้แม่จังหวะเหลือไปเห็นไงนะก็เอามา เอาอย่างนี้2เหรียญนี้นะครับเอาไปเหรียญละ 1,200 บาทสามารถแยกเหรียญได้นะครับถ้าใครเอา2เหรียญนะครับนิมนต์2เหรียญหรือเช่า2เหรียญเลยนะครับผมเอาแค่ 2,000 บาท นะครับเอาเหรียญเดียว 1,200 นะไม่ลดงดต่อนะครับผมเหรียญเดียว 1,200 ถ้าเอา2เหรียญนะครับ 2,000 บาทลดไป400บาทเลยนะครับผม ลูกค้าเก่า 10% เช่นเดิมนะครับลูกค้าใหม่ขออนุญาตไม่ลดงดต่อทุกกรณีนะครับผมเดี๋ยวมาดูครับเหรียญสวยครับใครต้องการนะครับผมรีบแคปหน้าจอนะครับผมหรือแคปหน้าจอไม่เป็นนะครับผมให้ไลน์นะครับไลน์แล้วก็ พิมพ์คำว่า ปิดหรือว่าพิมพ์คำว่าต้องการนะครับต้องการเหรียญนู้นเหรียญนี้หรือต้องการทั้ง2เหรียญหรือต้องการพระองค์ไหนให้พิมพ์ครับพิมพ์เสร็จแล้วก็ปิด พร้อมโอนแค่นั้นแหละครับเราก็ได้ซื้อขายกันนะแต่ถ้าแคปหน้าจอเป็นแคปหน้าจอเลยครับนะครับแล้วส่งมาครับที่ ID Line แสดงเจตจำนงว่าต้องการทั้ง2เหรียญหรือต้องการ1เหรียญในคลิปนี้นะ โอเคเป็นเข้าใจเนาะแคปหน้าจอครับแล้วก็ส่งมาครับที่ ID Line นะครับผมหมายเลข 0846786958 ย้ำ ID Line หมายเลข 0846786958 เบอร์นี้ไลน์นี้ขออนุญาตเฉพาะท่านที่พร้อมเช่าบูชาพร้อมโอนนะครับห้ามส่งพระอะไรให้ผมดูให้ผมเช็คหรือแม้แต่จะเช่าผมยังทำไม่ได้นะครับเป็นอย่างเข้าใจเนาะ คลิปนี้นะครับผม อย่าพลาดเชื่อผมนะไปถ้าล้างใครล้างเป็นนะรับรองว่าเหรียญยังสวยอยู่นะครับผมเหรียญละ 1,200 2เหรียญ 2,000 บาทนะครับผมเอาได้เอาครับนะครับผมเดี๋ยวมาดูกันครับ ย้ำอีกทีว่า add ไลน์เข้ามานะครับแคปหน้าจอแล้วส่งมาครับที่ ID Line หมายเลข 0846786958 ย้ำ ID Line หมายเลข 0846786958 ครับผมมาครับเดี๋ยวผมดูให้ดูเหรียญแรกก่อนเนาะ เหรียญนี้จริงๆแล้วปกติก็มีบล็อกพิมพ์ตื้นอยู่แล้วนะครับเห็นไหมครับสวยไหมครับจริงๆยังสวยอยู่นะครับเนี่ยไปโดนควันธูปวางไว้เฉยๆแล้วก็พอจะจุดธูป จุดเทียนอะไรอย่างเงี้ยครับควันน่ะลงเห็นไหมครับถ้าล้างดีๆจะออกผิวนวะเลย นะครับเพราะว่าเหรียญเขาอะตามประวัติการสร้างคือเป็นทองแดงผิวนวะ ไม่ใช่นวะซะทีเดียวไม่ใช่ทองแดงซะทีเดียวเป็นเนื้อโลหะผสมแต่ว่า ภาษาเซียนพระเขาเรียกทองแดงผิวนวะออกเนื้อคล้ายๆกึ่งนวะซะส่วนใหญ่เลย นะครับ ยังสวยอยู่ครับบอกได้เลย นะครับเนี่ยครับถ้าล้างเป็นนะดูตัวหนังสือยังไม่มีล้มครับไม่มีสึกไม่มีล้ม นะครับ แท้ดูง่ายสบายตาขึ้นคอสบายใจนะครับผมไม่เล่นพระเก๊ใครดูภาพผมเก๊ผ่านนะครับผ่าน ดูที่หูเหรียญด้วยครับนี่ครับ ใครล้างเป็นอ่ะ จะได้เปรียบถ้าใครล้างเป็นเช็ดเช็ดไล่ๆนะเดี๋ยวจะสวยเลยนะครับราคานี้ <coughs> ต้องบอกว่าขนมนะ อย่างหลวงปู่สิมเนี่ยครับพิมพ์ใหญ่ก็ใหญ่ <coughs> ถ้าพิมพ์เล็กเหรียญก็จะเล็กกว่านี้นะครับแล้วดูที่ตาครับ ดูที่ตาคมไหมครับเหมือนมีชีวิตเลยครับเห็นไหมครับเหรียญนี้ยังสวยอยู่เลยขอบอกนะครับทั้งสองเหรียญน่ะจริงๆแล้วยังสวยอยู่อยู่ที่ท่านล้างเป็นหรือเปล่า เนาะเช็ดเช็ดเป็นหรือเปล่าถ้าเช็ดเป็นก็สวยมากยังถือว่าสวยมากเลย นะครับ17717เห็นไหมครับ ไม่ได้ใบหวยนะ 2517 นะครับผมเดี๋ยวเกิดออกมาทำไงวะเนี่ย <laughs> นี่นะครับ ดูที่หูเหรียญนะครับ ล้างเป็นนี่นะโอ้โหสบายรับประกันว่า ราคานี้เก็บได้สบายเลย อ่ะเอาได้เอานะครับผม2เหรียญ 2,000 บาทเอาเหรียญเดียวเหรียญละ 1,200 ไม่ลดงดต่อนะครับผม โอเคคลิปนี้เท่านี้ก่อนสวัสดีครับอย่าลืมกดติดตามไว้ด้วยนะ